สวัสดีค่ะ สวัสดี FC เมรี่เทยฮามาแล้วนะคะ อยู่กับไผ
กับมาดามจูนชาแนลจ้า
เมื่อยบ่เอื้อย
เมื่อยพี่น้อง
มาอันเมรี่ไปขนข้าวมา ก็เลยมาหามาดามจูนอยู่บ้านสาวอ่อนนะคะ ว่าจะมาเกี่ยวข้าวซอยอ่อนมาน้องอีขากกขาวใหญ่ มาฮอดกะค่ำละพี่น้องเอ้ย มานั่งนี่ล่ะ มานั่งชมวิวเพิ่นบัดจักหน่อยก็สิลงมาเกี่ยวข้าวเบิ่ง มาดามจูนมาเกี่ยวข้าวซอยอีอ่อนประมาณจักมื้อแล้ว
สอง
มื้อนี้มื้อที่สองเนาะ แต่ว่าอันขึ้นไวๆเนาะ
เอามันเมื่อยแน่เฮ้ย
<laughs> มีแต่ผู้เมื่อยๆพี่น้อง มีแต่ผู้มีเวียกมีงาน แดดแฮง มื้อนี้เป็นรีบไปขนข้าวแบกเหล้าข้าวใส่หลัง บ่ได้ถ่ายคลิป แล้วบ่มีผู้ใดถ่ายให้พี่น้อง ก็เลยแบบมันบ่มีอารมณ์ มันเมื่อย บ่มีอารมณ์ มันเมื่อย เพราะว่าเกี่ยวข้าวมันเองนี่ก็ประมาณ 4 มื้อ 5 มื้อต่อกันล่ะพี่น้อง ถึงมาขนข้าว
แบบ
ไข้กะพ้องสิไข้พี่น้องเอ้ย แดดคักแดดแน่
แดดโพด แดดโพด
แดดอีหลี เอ้า นิ่งแบบว่าไหว แดดแฮงพี่น้องค่ะ นี่ล่ะก็เลยว่านี่มาถ่าย มาจอบเบิ่งมาดามจูนไปได้เป็นลมเป็นแล้งใส่ดงใส่แดด แล้วบัดก็สิมาเกี่ยวข้าวซอย
ผู้อื่น
อ่อนได้หน่อย
ผู้อื่นพากันเกี่ยวบาดมือ
บาดมืออยู่บ่ <laughs> พี่น้องอยากหัว ผู้อื่นเกี่ยวบาดมือ นี่ใส่ถุงมือ แต่ว่าขี้เข็บอยู่หั่นบ่สั่น สมน้ำหน้าเพิ่นแน่
เอา
เอานี่ต้นเอื้อยเด้อพี่น้องค่ะ เอา อย่าว่าจังซั่นน่ะ ว้าว โว้ย อิ่มน้ำโค้กพี่น้องค่ะ อ่อนเอ้ย แดดบ่อ่อน โอ้ย เอาหมวกมาจะไปเกี่ยวข้าวซอยเพิ่น
เอื้อยสิไปเกี่ยว
เอาละ เอาหมวกมาให้แม่ลีจ้าล่ะ ลงไปหามาดามอ่อน โอ้ย มาลงไปหา อุ้ย เกี่ยวสิสากท้องกู พี่น้องค่ะ เบิ่งบรรยากาศท้องไร่ท้องนายามค่ำแลงนะคะ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศ โอ้ย โอ้ย จะปากคุณจิดา ประมาณบ่าย 2 สิบ่าย 3 แล้วนะจ๊ะคะ แดดแฮงพี่น้อง หมวกก็บ่ได้เอามาดอก บ่ได้เตรียมพร้อมหยังคักหยังแน่ มาแบบผู้หญิงเรียวๆนี่ล่ะค่ะ อุ้ย ฮ้อนคัก แดดคัก กระดิ่งงวกตอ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 ก ไปขี้บ่จอน ปวดขี้บ่จักนั่น เพราะสิย่างไปหาอันคลองน้ำลำธาร เอาหมวกมา อบ เอาหมวกมาแม่อบ โอ้ย มันเป็นน้ำเนาะ เป็นยังไงบ้าง แดดไหมคะ
ค่ะ แดดค่ะ
กวนอีหล่นจ้า
มาถ่ายก็บ่ได้เงินได้ยาย แต่ว่าขยันแต่ก็บ่ได้นะคะ
แม่นบ่
นะคะ
ข้าวอีแม่ก็งามอยู่เด้อ เมื่อวานเขาไปเกี่ยวข้าวแม่ป้าบอก อุ้ย เทิงหญ้าเทิงอันนี้ หญ้าหลายแฮงอีแม่ว่านี่หญ้า
บ้านมาได้นี่แม่
แต่ว่าข้าวนาฉันน่ะงามแฮง กอใหญ่โสบโลบโสบโลบ โอ้ หมวกปลิวลม
ห่วงอันค่าศอก
บ่แม่ อยู่นาคือกัน เพิ่นเฮ็ดข้าวดี ข้าวได้ข้าวพันธุ์งามแหม แบบ อัน ข้าวงามๆ มันฮวงใหญ่ๆ หญ้าบ่มี เพิ่นเฮ็ดดีแฮง
กอหมู่บ้านนี่เนาะแม่
อันนี้เขาเรียกว่า พันธุ์ข้าวเจ้ากะแลด
อ๋อ พันธุ์ข้าวเจ้ากะแลดบ่ พันธุ์ใหม่บ่เอื้อย
พันธุ์ข้าวเจ้ากะแลด เล็ก
นั่น เล็กจิ๋วแต่แข็งแรงดีบ่
กอหมู่บ้านพอดีเลย
เล็กจิ๋วแต่แซ่บเนาะ
ดีกว่าไม่มีกินเพิ่นว่าติ แม่เอา ถ้าพันธุ์เตี้ยไปแล้ว เฮาต้องนั่งเกี่ยวสมบ่บัดนี้
อีปุ่ม อีปุ่มจนได้นั่งเหยียดซอย นั่งเกี่ยว
โอ้
หลานฉันนะ
มันสิไปได้อยู่บ่บัดนี้
จากแล้วมันเป็นงูแล้วปุ่มใหญ่ๆ
เอ้า นาเจ้าของบ่ได้ถ่ายดอกคลิป เขาเกี่ยวแล้วแล้ว ว่าสิขนข้าวก็บ่ได้ขนแล้ว แต่ว่าหั่นบ่ทันได้แล้วดอก อัน บ่ได้ถ่ายคลิป บ่รู้ผู้ใดถ่ายให้ ฟ้าวเฮ็ดนะพี่น้อง แต่ว่าบ่ทันได้แล้วดอก สิสีวันพุธ นาเจ้าของก็เลยมาหาออนนิต้า เจนเซน มาเกี่ยวข้าวพี่น้องค่ะ วิธีเกี่ยวข้าวเราระวังนิ้วก้อยเราด้วยนะคะ เพราะว่าเมลี่เจอมาแล้วนี่ นี่ เน้นๆ ไปเลยนี่ชั่ว เพิ่นสิว่าก็คือบ่ฮอดบันนาฮอดตาบ่ย่านดำ บ่กายย่านนะพี่น้องดำนั่น จนว่าได้เกี่ยวแล้ว เอามันเกี่ยวกันอยู่บ่ กายดำก็คือเฮาดำนา จนว่าได้เกี่ยวข้าวแล้ว บ่ต้องย่านดำพี่น้อง เฮาเป็นลูกชาวไร่ชาวนา เบิดนานี่ เบิดนาเกี่ยวข้าวเฮาจั่งขาวเอา เอา ถุงมือก็บ่ใส่เด้พี่น้อง ประมาทอีกล่ะ
ผู้เดถุงมือ
บ่ กะอย่ามันเถาะ ว่าไปเกี่ยวจนเป็นการเบิดนี่บ่ใส่ฮอดถุงมือ อันนี้มาแบบบ่ได้เตรียมพร้อมว่าสิมาเกี่ยวซอยเพิ่นคักๆ แน่ๆ พี่น้องขา ถ่ามากินต้มไก่บ่แม่นหยังดอก
<laughs>
เพิ่นสิไปกินต้มไก่นำก็เลยมาเกี่ยวข้าว
สองมื้อละไก่ตัวนั้นเต้นไปเต้นมา ไม่มีไผขามัน
จับไว้ละติ
จับไว้แล้ว
นี่ เกี่ยวเป็นกำแล้วเราก็เอาตีนมาหุ้เฟียงลงให้มันเนียบๆ นะคะ แล้วก็มาวาง เอาแล้วเฮ้ยบักผัวขวัญข่อยข้าจะอย่าเจียง
บ่อันเกิดหัวกันไก่แก่เถิกตัวนั้นกับ
น่ะ เป็นหยังบ่กินบ่
ไก่แก่เถิกตัวนั้นวะ มันไก่แก่เถิกมันไก่แก่ผู้
มีเพิ่นว่าเธองามเด้น่ะ เอื้อยฉันน่ะ
ไอ้ติงบ่ต้องมาของงามอยู่เนี่ย
กู คนน่ารักกว่า
เอ้ย
ว่ามันสาวปุ๊กโกะ
นั่น
งามหม่องใด
เอาอีจอนอีสา
ใครอยู่
นะ
หน้าคือแมงบง
เออ
บ่หาบ่คิดบ่ให้หมู่ดีดีดอก
ไปกองแข่งกันอยู่ห้วยฉะนั้นเลย
กองหยังก่อ
ไปหยังก่อ
ไปกองแข่งกันแล้วว่า
กองเท่าไหร่
กองก้นคือ
อ๋อ กองก้นให้ยังละจอน
เฮ็ดทุกมึงเฮ็ดนั่นล่ะ
อ๋อ เป็นหยังคือมาเกี่ยวตัดหน้าไว้จังสิล่ะ มาเบิ่งนะพี่น้อง เอาเกี่ยวสับหัวจักบาทเลยเนาะ โมโห แดดพลบค่ำกับพี่น้องขา แดดกำลังสิตก ตกใส่หน้าเฮาให้มันดำนี่ล่ะแดดนั่น
เอา
อันนี้เป็นข้าวเจ้านะคะพี่น้อง
ข้าวเจ้าบ่นี่แม่
แม่น ข้าวเหนียวสิห่วงแดง ข้าวเจ้า
พูดข้าวเหนียว
ต้องถามมาดามจูนเด้ แต่กี้พวกเราไถ ผู้ไถนาเนาะ สิเป็นมาดามจูน แล้วพี่เยี่ยยังมาอีกแน่ ผู้ไถนาเก่ง ไถหุดไถหยังนี่เก่งเก่งนี่
ไถกับจนได้กบตัวนี้ออกมาแหละพี่น้อง
โอ้ย ปากมึงน่ะปีจอ
ได้กบออกมาจากไง
เว้าดีเด้อ
แล้วมาก็สิไปพ้อไงกบ เดี๋ยวแม่ลีเพิ่นก็สิพ้อหมู่เพิ่นนะคะ เอาที่ละ
มา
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 มา มึงเก่งจะได้ที่ห้าหน้าต่อ
เอาสิมาหัวคักแท้ล่ะ
ทุกคนบ่ได้มาเล่นตลกได้ยัย
เขาบ่ใครคือตัวก็ว่าติล่ะ
อ๋อ <laughs> แกงหนึ่ง
อันดับหนึ่ง อันดับหนึ่งจริงๆ นี่ยายติงนี่
มึงคือบอกกัน มึงคือบอกกับเขามาหยังแต่มันพวก
อ๋อ โอ้ย
กูฮ้อนมาพวกเนี้ย
เป็นหยังนะ
เขาก็ยำเนาะ
อ๋อ
มันก็อมไปนำเนาะ
นะ จังสิได้เต็มมีแม่
อ้าย ไอ้ติงเจ้าคือเว้าดีแท้
แกงสอง
เพิ่นบอกไอ้ติงว่าหยังก็ให้เอา บ่เอาคำเก่าก็เอาลูกอมมาอมเนาะ ให้แก้มมันเซาตอบ แต่กี้เพิ่นอมสำลีพี่น้อง เออ แล้วความคิดดีเด้อ ไอ้ติงเด้อ กูคิดบ่พ้อคือเราเด้อว่าหั่นน่ะ
จากว่าแต่กูจะแลดีเด้อที บ้านกูจะเลยกูเรียนได้
นี่ห่วงหนึ่ง
โอ้ย ขาดไม่ได้เลยพี่น้อง หน่อยๆ หน่อยๆ เฮาก็เอาให้มันเบิดได้ เพราะว่าส่วนเฮาสิหว่านขึ้นมา ส่วนมันจะได้เก็บฤดูเก็บเกี่ยวขนาดนี้ มันจะเป็นห่วงหนึ่งขึ้นมานี่ ห่วย ลำบากเด้
เขาเรียกว่าข้าวเจ้า 15 นะคะ
ข้าวเจ้า 15 ถ้าข้าวเจ้า 16 มันเป็นยังไงครับพี่ติ่ง
ข้าวเจ้า 16 ก็จะโตนิดหนึ่ง
อ๋อ มันมีทั้ง 15 16 เหรอ
จ้ะ มีถึง 20 เลย
โอ้ อ แม่นอยู่พี่น้อง มันตั๋วข่อยบ่
เฮ้ย จริงๆ อันนี้ข้าวเจ้า 16 ข้าวเจ้า 20 มันจะใหญ่กว่านี้
ข้าวเจ้า มีบ่พี่น้อง มีบ่ ข้าวเจ้า 15 ฮอด 20 พุ้นบ่ บ่แม่นบ่
ก็ กข ไง
โอ้ กข 20 กข 21
มะลิไงน้อง อันนี้ 15 ไงน้อง
โอ้ นั่น มันเป็นความรู้อีกความรู้หนึ่งได้จริง
มันเหมือนสาวไห้ก็มีนะน้องนะ
เออ สาวไห้
เขาเจ้าสาวไห้อะดิ
สาวไห้ก็มีจ้า
อ๋อ ถ้าสาว สาว
สาวไปแล้วล่ะ ไห้ไป
อ๋อ มึงบ่ได้สาวได้ล่ะ
มึงสาวเอง
โอ้ย เมลี่น่ะสาวอยู่ แต่มาดามจูนน่ะแก่แล้วพี่น้องค่ะ
โอ้โห เอามันแน่นอนสิ
นะ จริง เจ้าต้องของข้างข่อยเนี่ย
เออ
เกี่ยวเมลี่เกี่ยว
ศูนย์โมโห เดี๋ยวเกี่ยวข้าวต่อกับพี่น้องค่ะ แต่ว่าอยู่นี่มันสิบ่ได้เกี่ยว เพิ่นสิบ่ให้กินอันต้มไก่นำ ฮะ
อันนี้แมงมาแม่เนี่ย
ใส่ อุ้ย อุ้ย แมงมา แม่อยู่นั่นตัวใหญ่ใหญ่แม่ พี่น้อง แมงมา แมงมันตะกี้เนาะ ผู้ใด อ้าว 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 เว้ย ตีนมันกอเจ็บ เดี๋ยวมึงเจอกูตอนเย็น
ยำติล่ะ อุ้ย กินแมงมา
อ๋อ
แต่พี่น้องเดี๋ยวเกี่ยวข้าวต่อกัน เดี๋ยวขึ้นมา เดี๋ยวจักหน่อยขึ้นเมือน่ะสิไปหาลักไก่ ไปหากบไก่อยู่หยอด
เอานี่
แม่น
เอาปิดปากบอก เอาปิดปากขึ้นไง ไปพี่น้องไม่ดีขอปิดปากเกี่ยวข้าวก็น่าจะแลจะดำ
โอเค บ๊ายบายค่ะ